สวัสดีค่ะ สวัสดีคู่คู่คู่คนนะคะ มื้อนี้ยายอ้อมสิพาไปพายเรือคายัคนะคะ อ่า ไปกับลูกกับหลานอยู่ทะเลสาบค่ะ ช่วงนี้เด็กน้อยเขาก็ปิดเทอม ปิดกันหลายเดือนปะโทได้ ผู้ปกครองก็สิพาเด็กเล็กเด็กน้อยไปเฮ็ดกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ เพราะถ้าปล่อยให้เด็กน้อยอยู่เรือนหลายแบบนี้ เขาก็สิพากันเบิ่งแต่โทรทัศน์แล้วก็เล่นเกม ซึ่งพวกนี้มันก็บ่ดีกับเด็กน้อยปานใดนะคะ เราก็พาเขาออกไปเล่นทางนอกนำเพื่อที่สิให้เขาได้สนุกสนานใน อ่า กับหมู่กับพวก ตอนนี้มันสิเป็นยามร้อนค่ะ อากาศมันก็สิร้อน คือเวลาเราถูกแดดมันสิร้อนหลายนะคะ เราก็เลยเอาเต็นท์มากางนำค่ะ แล้วเพื่อที่สิให้มันมีร่มมีเงาบังแดดนะคะ หลานชายก็เตรียมเป่าเรือเพื่อที่สิเอาลงเล่นน้ำ เพราะว่ามันเป็นเรือยาง ต้องเป่าลมใส่ก่อนนะคะ มันก็สิมีทั้งเครื่องเป่าและก็เครื่องสูบลมเพื่อที่สิให้มันเต็มไวขึ้นนะ ทุกคนก็ซอยกัน หลายคู่หลายคนก็ซอยกันนะคะ เด็กเล็กเด็กน้อยที่สิพากันลงเล่นน้ำนะคะ สิต้องใส่ อ่า เสื้อชูชีพก่อน เพราะว่ามันอันตรายได้คันบ่ใส่นะ อันนี้ใส่เพื่อความปลอดภัยของเขา อ่า เด็กน้อยคู่คู่คู่คนก็สิพากันม่วนหลายนะคะ พากันลงเล่น โอ้ยม่วน อ่า เขาก็พายเรือเมื่อยแล้วเขาก็พากันขึ้นมาเล่นวอลเลย์บอลต่อเนาะ เล่นกันเหนื่อยทั้งเล่นในน้ำแล้วก็ขึ้นมาเล่นต่อทางบก มันก็เป็นกิจกรรมกลางแจ้งของเด็กน้อย ซึ่งอันนี้เป็นที่พ่อแม่พาออกไปเล่น อาจสิเป็นหลายๆครอบครัวไปเล่นนำกันนะคะ ก็เฮาแท้ผู้เฒ่านี่ก็เห็นเด็กน้อยม่วนก็พากันม่วนนำกันแหละเนาะ ก็ม่วนอยู่ค่ะ อาจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายอ้ม ก็ขอบคุณคู่คู่คู่คนที่เข้ามาเบิ่ง สวัสดีค่ะ
Come, come over here where you're closer, dude.